สวัสดีค่ะพี่น้อง มามามา ฟ้าว ฟ้าวลักหนีฝนค่ะพี่น้อง ลักหนีฝนเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ ฝนเป็นสีลิ้นลิ้นเด้อค่ะ จูลี่ก็เลยสิฟ้าวพาพี่น้องออก เลาะจากน้อยเนาะค่ะ ก่อนที่ฝนที่ตกแฮง ฝนดีดีค่ะพี่น้อง ทั้งอื่นเป็นบ่ทั้งนี้ โอ้ย ฝนดีขนาด คักขนาด สี่ห้ามื้อแล้วค่ะ ฝนน่ะ ตกบ่หยุด มีมื้อนี้ล่ะ มีเป็นสีแดดออกน้อยนึง จูลี่ก็เลยสิฟ้าวจากน้อยเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวพาพี่น้องไป เลาะจากน้อยเนาะค่ะ จังที่บอกคลิปก่อนหน้านี้ จูลี่บอกว่าสิพาไปจอบเบิ่งเห็ด ต้นเก่าที่ จูลี่ได้มาห้าหกดอกนะคะ สิลองไปจอบเบิ่งว่ามันสิขึ้นอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อผักกูด ผักกูดผักกูด ติดก้นตาไปน้ำ ถ้าเทียบตืม ถ้าเทียบมีตืมกันอีก อืมบ่ได้ย่างโดน เศร้าหาบเศร้าเฮยอยู่ค่ะ ยอดนี้ได้บ่ฮู้นี่ คือบ่นี่ หาเห็ดได้ผักกูดไปกินบ้านค่ะ มื้อนี้ โอ้ผักกูดเป็นดงอยู่ บ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อ จังที่บอกฝนตกแฮงคักค่ะ ระหว่างทางไปจอบเห็ดเด้อค่ะพี่น้องได้ผักกูด เก็บผักกูดไปนำ พอได้ติดตาไปกิน สิเอาไปผัดหรือสิเอาไป ยำก็แซ่บเด้อค่ะนี่ โอ้งามงามเติบอยู่ค่ะงามอยู่ พร้อมงามอยู่พร้อมงามค่ะ โอ้ย ได้ผักกูดหลายเติบนี่ พอได้กินอยู่นี่ ผักกูดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เอา จูลี่สิไปจอบเห็ดเด้อค่ะเด้อ พ้อผักกูดนำทางก็เลยเก็บผักกูด ไปกินค่ะเอา อ่อนๆอยู่ค่ะนี่ เด็ดเอาเด็ดเอาโลดนี่ โอ้ย่างสวย โอ้ผักกูดย่างสวยเลยค่ะ ผักกูดอ่ะ อืม เดี๋ยวขากลับคืนมาค่อยมาเล็มต่อเนาะค่ะเนาะ จะรีบฟ้าวไปย่านฝนตกห้ำบ่แม่นหยังดอกค่ะ นี่ ขากลับมาค่อยมาเล็มต่อ ลายเติบอยู่ค่ะลายเติบอยู่ นี่ ฟ้าวย่างค่ะเดี๋ยวฝนห้ำ อืม ว่าสิย่างกายค่ะ กายบ่ได้ค่ะ ผักกูดงามหลายอ่อนซ้อน เสียงนกเสียงกาได้ยินบ่พี่น้อง เอาเก็บเอาเก็บเอาเลยบัดนี้ นั่น โอ้ผัดแซ่บค่ะ ไปพี่น้องจุลีฟ้าว เมืองไม่ต่อนั่น <laughs> ห้อย นกหัวควานเจาะ อันไปซ่องเบิ่งเห็ดกันสะก้อนเนาะค่ะเนาะ จังค่อยมาเก็บต่อ ผักกูดเฮาอ่ะพุ่นผักกูดสามแยงสามง่างก็เต็มอยู่ดอกค่ะ พออีกแล้วผักกูด <laughs> โอ้ยเอาเอาเก็บให้พอซะสนะพี่น้องยังค่อยไปซ่องเบิ่ง เห็ดเนาะค่ะเนาะ อดบ่ได้แหม คุณน่ะ งามๆอยู่ค่ะโอ้ย สวยรวยอยู่ยอดก็ได้ ผักกูดอะ เขาพร้อมถือกน้ำค่ะ ถือกน้ำกำลังงาม อืม ได้หลายเติบอยู่ พออิ่มอยู่ค่ะพออิ่มแล้ว ว่าไปแล้วก็ได้ นั่น โอ้ได้ผักกูด ขอนตาอยู่ค่ะ เครื่องขอนตาอยู่ผักกูดจุลี่ก็ได้ กำลังงาม ไปวะนี่ไปจอบเฮ็ดกันค่ะ โอ้ผักอัน กูดสามแยงสามงางไหม นี่ก็เต็มป่าอยู่ อัน ตำแยฝรั่งก็เต็มป่าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจุลี หาเลาะหาหมุนจะเข้ากันเด้อค่ะเด้อแป๊บนึง เดี๋ยวสิแนมทางเดี๋ยวมัน เดี๋ยวอันตำแยฝรั่งสิตอด จุลีสิคอย ลุยเข้าไปเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะ จุลีสิเข้ามาเบิ่งเห็ดป่านี่ หม่องที่จุลีเคย ได้ไปห้าหกดอก ได้ไปดอกหนึ่ง มาเก็บผู้เดียว ได้สี่ห้าดอกมากับทีมงาน คลิปก่อนหน้านี้จุลีบอกว่าสิพาพี่น้องขึ้นมา จอบเบิ่งอีกจักน้อยว่ามันที่มีอีกบ่ มันที่ขึ้นอีกบ่ นี่มาฮอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว จุลี่เลาะแป๊บนึงเด้อค่ะหัวก็เข้ามาฮอด บ่คือดอกค่ะบ่คือดอก เฮ็ดเฮาอ่ะ คือสิได้ผักกูดนี่เราไปกินบ้านน่ะเบิ่งทรงอ่ะ คือสิได้ผักกูดคืนบ้านค่ะมื้อนี้ เฮ็ดบ่คือเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบ่คือค่ะเฮ็ดบ่คือ นี่โอ้ผักกูดก็ได้หลายอยู่ค่ะ ได้เครื่องขอนตาอยู่ผักกูดก็ได้ แต่ว่าเห็ดบ่คือเนาะค่ะเนาะ เห็ดบ่ได้กินเด้อค่ะเด้อ บ่มีจักดอกค่ะ เลาะไปเลาะมาบ่เห็นจักดอกค่ะเห็ดอ่ะ นี่ จุลี่ก็เลยเล็มมัน เลยเล็มผักกูดในป่าเอาค่ะพี่น้อง นี่ พอได้กินอยู่ค่ะผักกูดก็ได้ ไป ลุยออกป่าค่ะ จูลี่สิหมุนออกทางนี้ดอกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าทางมาเบิ่งนึงหั่น อัน หมากตำแย หมากตำแยฝรั่งเต็มอยู่ หมากตำแย หมากตำแยตอด นี่สิหมุนออกทางนี้ดอกค่อยสิบ่อั่น มีหมากตำแยค่ะ ว่าสิคืนไปเก็บผักกูดนี่จูลี่ก็ได้ พออิ่มอยู่ค่ะได้เครื่องข่อนต้าอยู่ บ่ต้องไปเก็บอีกก็ได้นี่แล้วหรือแล้วแลงอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ ไปซะนะเฮาอ่ะบ่โชคบ่หมานค่ะ เห็ดเฮามื้อนี้ โชคมาตั้งแต่ ผักกูดเนาะค่ะเนาะ ออกป่าเนาะค่ะเนาะ บัดทีเนี่ย ออกป่าออกป่าค่ะ มื้อนี้แล้วแลงแล้ว บ่ได้เห็ดแต่แห่งได้ผักกูดค่ะ แล้วแลงแล้วแลง พอได้กินค่ะผักกูดอ่ะ จังที่บอกล่ะเด้อค่ะพี่น้องเห็ด เห็ดมันอันวายแล้วค่ะช่วงนี้ จูลี่ก็มาเบิ่งให้แน่ใจซื่อๆ แต่ก็สรุปแล้วก็คือวายแล้วเห็ดอ่ะบ่มีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาออกมาฮอดแล้วบัดนี้ ฮอดถนนแล้วค่ะ ซ้ำนี่ละเบิ่งทรงอ่ะ โง่คืนบ้านค่ะ มื้อนี้เฮาอ่ะ ได้ผักกูด เครื่องข่อนต้าอยู่ แล้วแลงอยู่ค่ะ นี่ ผักกูดก็ได้ เครื่องข่อนต้าอยู่เด้อค่ะเด้อ เนาะพี่น้องเนาะคันสั้นกับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย โง่คืนลงบ้านค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย